สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับแม่จ่อยพาลุย Channel เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้มาพ้อกันช่วงค่ำๆเย็นๆค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องมาตำอาหารไก่จ้ะพี่น้อง ทำอาหารไก่จ้ะ ข้าวแห้ง ข้าวแห้งหรือว่าข้าวเย็นบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ที่มันเหลือที่เฮากินบ่เบิดเนาะจ้ะพี่น้อง กับก็บ่แม่นว่าเหลือมื้อเดียว เหลือมื้อนั่นมื้อนี้แน่เฮาก็ตากแดดไว้เนาะจ้ะพี่น้องอย่าเอาถิ่ม บ่แม่นว่าเฮาถิ่มข้าวนึ่งข้าวถิ่มข้าวทุ่มเด้จ้ะพี่น้อง นี่มันเหลือเฮาก็ตำไว้ มาตำมาบดให้ไก่เนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้ก็ นี่ก็หัวอาหาร หัวอาหารไก่จ้ะพี่น้อง นี่ แม่จ่อยซื้อมาห้าสิบบาท อันนี้ก็ข้าวปลายข้าวปลายก็ห้าสิบจ้ะพี่น้องได้หลายเติม ข้าวปลาย แบบมุนแบบละเอียด แบบเม็ดละเอียด อันนี้แม่จ่อยก็ได้โคกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ได้โคกหนึ่งแล้ว เฮาก็มาตำไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ตำไปเรื่อยๆมือก็ดำดำจ้ะพี่น้องบายนั่นบายนี่
แมวถ่ายรูปนำ
นี่จ้ะพี่น้อง มาตำนำกันเลยจ้า โคกก็เต้นระบำอยู่จ้ะพี่น้องอากาศก็เย็น ตำเรื่อยๆ ข้าวเย็นเหลือมื้อนั่นมื้อนี้ก็ตากแดดไว้จ้ะพี่น้อง ตากแดดไว้เฮาก็ แม่จ่อยเลี้ยงไก่ขายจ้ะพี่น้อง อีกบ่เกินเดือนหนึ่งมาซื้อเด้อจ้ะพี่น้องโลละเก้าสิบบาท แม่จ่อยสิเอาลงตลาด ตลาดใหญ่หาตลาดลงจ้ะพี่น้องเลี้ยงให้มันแพร่ให้มันขยายพันธุ์ออกจักสุดสองสุดก่อน นี่จ้ะ เราก็ตำตำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆเรื่อยๆบัดเฮาก็มาผสม บ่เปียงดอกจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเลี้ยงไก่เปียงเปียงมันบ่แม่นเด้จ้ะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับเฮาเกลี่ย เฮาเกลี่ยดูมันก็กินดูจ้ะพี่น้อง เกลี่ยบ่ได้มันก็กินบ่นั่นล่ะมันบ่รู้จักความเด้ไก่กา เฮาก็เกลี่ยเป็นเวลาให้เช้าเช้าเย็นพอเนาะค่ะพี่น้องมีเวลาจำกัด จ้ะพี่น้องตำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาติดตามนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าพี่น้องขั้นต่อไปนี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็มาใส่หัวอาหารเลยจ้ะบาดนี้ อ่าเทลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เทลงไปเลยหน่อยบ่หลายก็เทลงไปเฮาก็ คนเข้ากันมันทั่วๆ เฮาก็จั่งแพ็คใส่ถุงใหม่หรือใส่ถัง ใส่ถังใส่หยังไว้ก็ได้จ้ะพี่ คนเข้ากันเลยจ้ะพี่น้องข้าวแห้ง ข้าวแห้งข้าวแห้งคนเข้ากันกับหัวอาหาร หัวอาหารห้าสิบบาทก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องนี่ เอามาคนใส่กัน อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาใส่เข้าไปต่อจ้ะพี่น้องนี่เทลงไปเลยเข้าไปละ เข้าไปจะแม่นคุ้มเงินเด้อจ้ะพี่น้องห้าสิบบาท หลายคักจ้ะ หลายคักหลายคักเข้าไป แม่จ่อยเอาแบบ บอกพ่อค้าว่าเอาแบบเม็ดละเอียด จ้ะพี่น้อง บาดเฮาก็ ใส่ถังไว้ ยามสิเกลี่ยก็ตักไป ให้ส่ำใดก็เฮาก็กะเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ตามจำนวนไก่เฮา จ้ะ มาส้มนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนมากแม่จ่อยสิบ่บ่หว่านเนาะจ้ะพี่น้องเวลาให้หัวอาหารให้อาหารไก่นี่เฮาหาแนวรองเนาะจ้ะพี่น้องใส่ถาดใส่หยังเพราะว่าเหงื่อมันเฮาสิบ่ได้กระจาย ให้มันกินในหั้นเลย นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้สูตรแม่จ่อยไปเฮ็ดก็เอาไปเด้อจ้ะบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ไปเฮ็ดงานหนักก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่ปวดขาปวดแข้ง ปีนี้ อายุแก่โตมาเนาะจ้ะพี่น้องแม่จ่อยก็เลยหาไก่มาเลี้ยงจ้ะพี่น้องนี่ ไก่เลี้ยงไว้ ปลูกผัก ปลูกผักแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานน้องเว้นแม่จ่อยก็เข้าสวนเฮ็ดสวนผัก ปลูกผักผสมผสานหลายผักอยู่จ้ะพี่น้องผักกาดผักชีกวางตุ้ง ปลูกผสมกันลงไปเลย เจ้าเว้าไปหลายมันยาวเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องนี่เฮาเฮ็ดแล้วแล้ว หัวอาหารเข้าไปเนาะจ้ะพี่น้องนี่ข้าวแห้งที่เฮาตำละเอียดละเอียดเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ